จริงจ่ายจริงตามนัดเลย ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้กระทรวงการคลังจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครได้รับการโอนเงินแล้ว ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องค่ะ และยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินอีก สอง วันทำการ สอง แล้วก็ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพรุ่งนี้มีเงินเข้านะคะ เช็ควันเดือนปีเกิดไปพร้อมกันกับน้องนันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องนัน esan zap ด้วยนะคะเดี๋ยวติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปร่วมแสดงความยินดีด้วยและเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะวันนี้เงินถูกโอนตรงจากกรมบัญชีกลางเข้าบัญชีที่ท่านดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะในส่วนของงวดที่สองรอบที่สองนะคะและที่สำคัญในการจ่ายเงินวันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ได้รับการโอนเงินหรือยังคะใครได้แล้วร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะร่วมแสดงความยินดีด้วยและรอบถัดไปรอในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่สามรอบที่สามเลยค่ะคุณผู้ชมแต่วันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนะคะจะมีการจ่ายเงินอีกค่ะคุณผู้ชมคือวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูนะคะว่าวันพรุ่งนี้ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเช็ควันเดือนปีเกิดไปพร้อมกันกับนันเลยค่ะใครที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สองพันห้าร้อย และก็ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะคะก็จะได้รับวงเงิน สามร้อย บาทโอนตรงในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมแสดงความยินดีด้วยดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยเงินจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์จะไม่โอนตรงเข้าบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะอันนี้เข้าใจตรงกันนะคะส่วนวันที่ สิบสาม มิถุนายนจะมีการจ่ายเงินให้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับใครที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะและที่สำคัญพศสองพันห้าร้อยเจ็ด เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมนะคะใครที่เกิดในช่วงนี้จะได้รับอยู่ที่ สามร้อย บาทยกเว้นใครที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ด จะได้รับแค่ สองร้อย บาทใครที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จะได้รับแค่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะวันนี้เงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยพรุ่งนี้จ่ายต่อเนื่องคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ